สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ UNITOEY review อีกเช่นเคยนะคะ ก็ห่างหายจากการรีวิวน้ำหอมไปสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรากลับมารีวิวน้ำหอมกันอีกดีกว่านะคะ วันนี้นะคะ ขวดขาวข้างๆอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าแบรนด์อะไรนั่นก็คือ J'adore Dior นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวมารีวิวเจ้าน้ำหอมที่สุดพิเศษนะคะ ปราศจากแอลกอฮอล์กันดีกว่าค่ะ ว่าทำไมเราถึงเลือกขวดนี้มา อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่ากลุ่มของ Dior J'adore นะคะก็จะมีขวดที่สวยงามแบบนี้นะคะก็ทุกคนต้องโดนตกขวดแน่ๆแต่ว่าทุกคนต้องมีปัญหาว่ากลุ่มของ J'adore รุ่นแรกๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของการเป็นกลิ่นดอกมะลินั่นเองนะคะกลิ่นพวกแมกโนเลียหรือว่าวานิลาเนี่ยแรงมากๆเลยนะคะบางคนบอกว่าฉีดแล้วเหมือนวันแม่เลยนะคะก็จะบอกว่ามันเป็นมะลิก็จริงแต่ว่าเป็นมะลิที่หรูหรานะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ชอบเหมือนกันนะคะแต่ส่วนของตัว water base เนี่ยอยู่ว่ามันค่อนข้างจะนิ่งกว่านะคะเรามาลองรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับเรื่องของ top note บ้างนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ในกลุ่มของ Perfume Pyramid นะคะก็จะบอกว่า Top Note เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มของผลไม้นะคะก็จะเป็นแพรเมลอนแมกโนเลียพีชส้มแมนดารินแล้วก็มะกรูดนั่นเองนะคะส่วน Middle Note เนี่ยจะเป็นกลุ่มของ Floral หมดเลยนะคะไม่พ้น Jasmine นะคะมะลินะคะหรือว่าจะเป็นกลุ่มของดอกกุหลาบดอกกล้วยไม้นะคะหรือว่าเป็นพวกกลุ่มของ Violet แล้วก็มีลูกพลัมด้วยนะคะส่วน base note เนี่ยคงไม่พ้นเรื่องของวานิลากับมัสนะคะที่เป็นกลุ่มหลักเลยที่เป็น base หอมๆหวานๆนะคะ อย่างตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะลองฉีดให้ดูนะคะว่ามันจะรู้สึกแสบเหมือนแอลกอฮอล์ไหมหรืออาจจะฉุนเหมือนแอลกอฮอล์หรือเปล่านะคะเป็นนวัตกรรมที่จดสิทธิบัตรโดย Dior โดยเฉพาะเลยนะคะ กลิ่นเวลาเราดมค่ะก็เหมือนใส่แอลกอฮอล์นะแต่ว่าไม่ได้ใส่นะคะก็คือไม่ได้รู้สึกเย็นเหมือนเวลาตอนที่เราฉีดน้ำหอมบนผิวหนังแบบพวกแอลกอฮอล์มันจะเย็นใช่ไหมแต่ว่า water base ก็คือไม่ได้รู้สึกเย็นมากแล้วก็ กลิ่นไม่ฉุนละ กลิ่นจะมีแบบ นิดนึงแต่ว่าคือไม่ได้ฉุนเหมือนเวลาที่เราฉีดน้ำหอมแอลกอฮอล์คือมันจะแบบอยู่สักพักเลยนะคะก็รู้สึกว่า ฉีดลงผิวได้เลยนะคะโดยรู้สึกที่มันไม่ต้องกังวลหรือว่าระคายเคืองอะไรเพราะว่าเป็นน้ำหอม water base นะคะก็ ลืมบอกกลิ่นไปกลิ่นยังคงเป็นมะลิเหมือนเดิมนะคะแต่เป็นมะลิที่กระจ่างมากขึ้นแล้วก็ละมุนขึ้นค่ะเพราะว่าโดยปกติเราฉีด J'adore ปุ๊บมะลิแบบวันแม่แห่งชาติเลยนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นกลิ่นที่รู้สึกมันเป็น floral จริงๆเป็น floral ผสมแบบ powdery หน่อยๆก็รู้สึกว่า กลิ่นเนี้ย must have นะทุกคนต้องมีแล้วเป็น Dior ที่แบบออกได้ไม่นานมากแล้วก็ทำเป็น water base คิดว่าน่าสนใจ แต่ว่าก็มีคนเมาส์กันเยอะนะคะด้วยความที่ถึงน้องจะเป็น Eau de Parfum นะคะติดแบบหลายชั่วโมงนะคะสอง สาม สี่ชั่วโมงอัพเลยแต่ก็คือแบบ ทุกคนบอกว่ากลิ่นติดไม่ทนนะคะอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็น เรื่องของ น้ำนะคะ เป็น water base อาจจะไม่ได้ติดแน่นเท่าแอลกอฮอล์หรือเปล่านะคะ ก็ต้องลองใช้ดูนะคะ อย่างหยกก็ลองใช้มาก็ติดอยู่นะคะ ประมาณสัก สาม ชั่วโมงขึ้นไปก็ ถือว่าใช้ได้ในระดับน้ำหอม อาจจะต้องแบบมีฉีดแบบซ้ำนิดนิดนึงนะคะ ถ้าสมมติจะไปงานต่อหรือจะไปอะไรต่อก็คืออาจจะต้องแบบเพิ่ม limit นิดนึงนะคะ ก็โอเคนะ ซึ่งสำหรับหยกก็คือผู้หญิงอาจจะต้อง must have กลิ่นนี้นะคะ หรือว่าใครเป็นแฟน J'adore อยู่แล้วยังไม่เปิดใจกับ water base นะคะหยกคิดว่าควรจะเปิดใจกับ water base นะคะ ก็ไม่แพ้แอลกอฮอล์เหมือนกันนะคะ สำหรับที่รีวิวไปทั้งหมดนะคะสำหรับเจ้าน้อง J'adore Eau de Parfum Water Base ตัวนี้นะคะ ก็คงจะได้เป็นแนวทางนะคะสำหรับใครหลายคนนะคะที่หาน้ำหอมกลิ่นสบายผิวอ่อนๆ แล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวนะคะ จะบอกว่าตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ ไปเลือกสรรกันได้เลย ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เริ่มต้นกันเลยที่ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็ราคา สามพันเจ็ดร้อย บาท ห้าสิบมิลลิลิตร ห้าพันหกร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยตรงไปที่ Dior Shop ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็น Sephora ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าทางออนไลน์ทั่วไปก็มีนะ แต่ก็ต้องระวังของปลอมกันนิดนึงนะคะ ก็ UNITOEY review วันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเราได้น้ำหอมดีๆ กลิ่นที่น่าสนใจมารีวิวใหม่ เราจะกลับมารีวิวกันอีกนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กันนะคะ บ๊ายบาย